คำพยากรณ์ปี 2568 ราศีเมษถึงราศีกรกฎ ราศีเมษด้านการงานหากค้าขายจะค้าขายดี โดยเจรจาการค้าจะสำเร็จ คนที่กำลังศึกษาอาจจะมีเรื่องดีๆเข้ามา วัยทำงานอาจจะมีเกณฑ์โยกย้ายหรือเปลี่ยนแปลงรูปแบบงาน การเงินหากเริ่มต้นธุรกิจใหม่จะประสบความสำเร็จ ความรักหลีกเลี่ยงการมีความสัมพันธ์ในที่ทำงาน คนมีคู่จะเจอปัญหาจุกจิกช่วงต้นปี แต่ครึ่งปีหลังจะสดใส การทำบุญต้องทำบุญเกี่ยวกับอาคารสถานที่ ราศีพฤษภด้านการงานจะได้งานที่มีความมั่นคง มีสิทธิ์เลื่อนขั้นอย่างก้าวกระโดด มีโอกาสเริ่มธุรกิจของตัวเอง การเงินจะมีโชคลาภอย่างถึงที่สุด หากค้าขายจะมีกำไรอย่างมาก เพราะมีโอกาสเป็นเศรษฐีคนใหม่ ความรัก คนโสดต้นปีจะมีสิทธิ์ได้พบเนื้อคู่ คนมีคู่อาจจะมีโอกาสขยับขยายครอบครัว การทำบุญเน้นการทำบุญที่หลากหลาย และทำเป็นประจำก็จะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวเอง ราศีเมถุน การงานปีนี้จะพ้นอุปสรรค จะได้เริ่มงานใหม่ที่ดี หากเป็นงานทางไกลจะส่งผลดี การเงินจะคล่องตัว ปัญหาจะคลี่คลาย โชคมีบ้าง ต้องวางแผนในการใช้เงินให้ดี ความรักได้สละโสดแน่ๆจากคนใกล้ตัว มีสิทธิ์ลุ้นถึงการแต่งงาน การทำบุญ เน้นการทำบุญสาธารณประโยชน์เป็นหลัก ราศีกรกฎ การงานหากทำงานอิสระจะดี ครึ่งปีแรกเหนื่อย ครึ่งปีหลังจะดี ระวังปัญหากับผู้ใหญ่ การเงินพบแสงสว่างโอกาสทำเงิน วางแผนหมุนเงินให้ดี จะมีความมั่งคั่งเข้ามา ความรัก คนโสดจะเจอคนที่มีฐานะเข้ามา คนมีคู่อยู่ในเกณฑ์ที่ดี ปลายปีจะดีมาก การทำบุญ เน้นการทำบุญเกี่ยวกับผู้สูงอายุหรือญาติผู้ใหญ่